วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติสามหลั่น แวะมานั่งเล่นปิกนิก เราเลยจะลองกางฟลายชีทคนเดียวจะรอดไหม มาดูกันครับ ตัวนี้เป็นของ Coleman ในชุดมีเชือกและที่ปรับเชือกมาให้พร้อม เพียงแต่ว่าเราต้องหาสมอบกเหล็กเพิ่มในการใช้งานจริงจำนวน 8 ชิ้น ส่วนตัวนานๆกางจะกะระยะพื้นที่ไม่ค่อยถูก จะใช้วิธีกางผ้าออก และดึงสายออกไปให้ได้พื้นที่ที่ต้องการ จากนั้นเริ่มตอกสมอบกทั้งหมดหรือจะตอกเฉพาะหัวท้ายก็ได้ตามความถนัด ส่วนตัวจะตอกครบทั้งหมด บางทีลมแรงแล้วเอาไม่อยู่ เมื่อทำคนเดียว ยกเสาขึ้น ปรับสายทั้งข้างซ้ายและขวา ให้สมดุล ถ้ามีตกท้องช้าง เราสามารถปรับจุดปักสมอบกได้ เช็คสมอบกให้ดี เมื่อลมแรงต้องมั่นใจว่าจะไม่หลุดออก หรือเดินสะดุดได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ฟลายชีทตัวนี้สามารถกันแสงแดดน้ำค้างได้ดีครับ ด้านในตะเข็บมีเคลือบกันซึมมาอย่างดี เสาหน้ามีที่แขวนตะเกียง ขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดหัวใจและติดตามกันด้วยนะครับ